นี้เวลา 7:10 ค่ะ อ่ะ คุณนายลงมาเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวแม่โอต้องไปลอยอังคารพี่สาว บันทึกไว้ก่อน วันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะ คลิปมันก็จะออกช้านิดนึงนะคะ จ่อยเนี่ยจะต้องขึ้นไป จ่อยจะต้องอยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวจะเอา กินข้าวกินปลาเสร็จหรือเรียบร้อยก็จะเอาไปเก็บไว้บนเหล่าเต็งก่อนนะคะ หมาไปไม่ได้นะคะ เมื่อกี้เอาอะไรลงมาไปเอามาให้แม่ตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตาที่คาบลงมาเอาเร็วเร็วออกกำลังกายแต่เช้าหน่อยเร็วเอาตุ๊กตามาตุ๊กตาหนูอยู่ไหนไปเอามาให้แม่ รู้ด้วยนะจำด้วยนะว่าไว้ตรงไหนอะ แอปเปิ้ลชมพู่ เนี่ยตอนเช้าก็อย่างเงี้ยกินแต่เช้าเลยวันนี้แล้วก็นอนรอแม่ก่อนแป๊บว่าครึ่งวันแม่ก็กลับแล้วไปเลยงั้นน่ะ ไปเลยไปกับป๊าเลย เอาไปเก็บไว้ก่อน ภารกิจเรียบร้อยแล้วไปเลยขึ้นไปอยู่ในห้องก่อน เดี๋ยวแม่ก็กลับมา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  มาไปเชิญทางนู้น เชิญเดี๋ยวก็พาเพลิน ขนมนี่ แม่ถือให้แม่ถือให้อ่ะไปแม่ถือให้ไปหนูเดินเองไปแม่ถือให้ไปขนมบนห้องเอาไปใส่คลังไว้ก่อน ไป ไปเลยไปเลย มา เชิญ รอเช็ดตัวแป๊บหนึ่งเช็ดขาก่อนนะเดี๋ยวขึ้นที่นอนแม่เลอะ เป็นไงมีปัญหาแล้วป่ะมีปัญหาป่ะ มีปัญหาป่ะ ยังไงอ่ะ ไม่มีปัญหาอะไร ขนมก็ได้อะไรก็ได้แล้วก็นอนรอได้เวลาลงไปกินข้าวเท่านั้นเอง <laughs> หูพึ่งกินข้าว กินข้าวว่า5 โมงแม่จะกดออดออด <laughs> ทำเอียงหูฟัง มันขุดมันไม่พอใจบอกให้รอดูสิ บอกให้รอน่ะน่ะ เห็นปะนี่ <laughs> ทับหัวพ่อมันดูดิ เห็นยังเห็นยัง รู้ว่ามันร้ายปะล่ะ ไม่พอใจไม่ให้มันลง ร้ายดูหน้าดิ ร้ายกาจรอก่อนยังไม่ถึงเวลา10 นาทีก็คือ10 นาทีพาเพลินอย่า เป็นอะไร จะขึ้นมานอนเฉยๆไม่ได้เหรอ
เร็ว
ฮะอ๋อป๊ามันก็จะใกล้เวลากินข้าวเย็นแล้วป๊า นั่นไงจะ5 โมงแล้วแล้วป๊าขึ้นมาตอนนี้แล้วพอป๊าหลับนะคะก็สภาพเป็นเหมือนวันก่อนแล้วก็เหมือนคนป่วยเป็นโรค ชอบขึ้นมานอนตอน4 โมงเงี้ยตอนนี้จะ5 โมงแล้วอะแล้วนี่คืออะไร ไม่ใช่
ป่วยไปเนี่ย
อันนี้คืออะไร ตลก ตลก แม่กลับมา นานแล้วนะกลับมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วค่ะพอบอกว่าลูกไปครึ่งวันก็คือครึ่งวัน
นี่อะไรพอใจฮะ
แม่ให้ตั้งเยอะแล้วด้วย
ไปแล้ว
เออดมดมปากดมปาก มันไม่ใช่ว่าแม่ไม่ให้ อะ โหรีโมทอยู่ไหน รีโมทอยู่ไหนไปเอารีโมทมาก่อน
มันเก็บไม่ได้อ่ะ
แล้วทำยังไง เอาไปลากมือป๊าไปช่วย
ไหนมา
อ่ะไปเอาดึงมือป๊าไปช่วย
เดี๋ยวหยิบให้มาเดี๋ยวหยิบให้
ไปบอกป๊าให้ไปช่วยบอกป๊าให้ไปช่วย ป๊าให้ป๊าลุกไปช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยนะ
เอามา เอามาให้แม่สิ
แม่
เอามาให้แม่ ปึ๊บแล้วไหนถุงขนม แล้วไหนถุงขนม ถุงขนมไปให้ป๊าให้ แม่ถ่ายไงแม่เป็นคนถ่ายไปให้ป๊าให้ เดี๋ยวพังมันพังแล้ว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 เอาละ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ลุกไป เนี่ยขนมเกลื่อนไปหมด อ่ะ
เนี่ยออกก่อน ออกไปก่อน ออกไปก่อน
ดูปาก
ถอย
คอย
ถอย ถอย ช้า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  พอ
เออ
นี้ไม่ต้องกินแล้ว
<laughs> ถึงขนาดนั้นเลย
เออ
ถึงขนาดนั้นเลยคืนนี้ไม่ต้องกินเลยแล้วจะพากันลงไปเลยไหมจะได้มัดตูด
ยัง
ยังเหรอ แต่ว่าแม่กลับมาแม่ก็พาหนูลงไปฉี่แล้วรอบนึงแต่แม่กลับมาอะไรอะ ไม่ต้องอ้อนเลย
เก็บ
ป๊าเก็บแล้วอ่ะเดี๋ยวรอเอาลงตอนไหนคะ แน่แน่อด ไอ้กระโดดทับฟ้ามัน กลับโอ๊ยโอ๊ยพาเพลินมันจะลื่นแม่ยังไม่ได้ปูผ้า โอ้ยเหยียบเลยนั่นไง แสบปะล่ะมันร้ายปะล่ะ มันร้ายปะล่ะ มันร้ายปะล่ะ นี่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 ดูนี่ อารมณ์เสียอารมณ์เสีย ก็กัดไป เนี่ยอีกละก็คือแบบได้ยินเสียงแก๊บแก๊บแม่โอ๋อะหยิบลูกอมไงเพราะว่า ออกไปเจอสภาพอากาศข้างนอกมาแค่2 วันเองนะ เหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีเสมหะในคออ่ะเหมือนมีที่แบบออกมาจากจมูกลงคอแบบเนี้ย ก็เลยเอาลูกอมมาอม ดูดิ แกะเสียงแก๊บแก๊บก็มานั่งแป้นแลนตรงนี้เลย ทำไมอ่ะทำไม มันกินไม่ได้อ่ะลูกมันของคนน่ะลูกเอ้ย ไปหนูก็ไปนอนแล้วแม่ก็ให้ขนมแล้วเช็ดตัวแล้วให้ขนมแล้วเนี่ย หนูก็ไปนอนเข้าใจไหมคะมันกินไม่ได้นะคะ นะคะเข้าใจไหมคะอะไรได้ก็ให้กินนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันกินไม่ได้ เอา ฟังกันหน่อย ก็ให้เขาไปคาบของเขามาเมื่อกี้นี้รอก่อนเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้เข้าใจป้าเดี๋ยวจะว่าแม่กินล่อแล้วทำไมไม่ให้ขนมที่พาเพลินกินได้ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อันนี้ก็ให้ขนมที่พาเพลินกินได้แล้วพาเพลินก็ไปนอนนะเดี๋ยวตัวแห้งแล้วแม่จะใส่เสื้อให้รู้ไหมคะ ไป เคไปจากร่องนี้ได้แล้วพาเพลินฟังแม่ไปรักปลาให้แม่ดูก่อนแล้วแม่ขอนิดนึงป่ะไม่ได้รักหวานหวานให้พี่ๆเขาดูกันเลยไปรักป้าหวานหวานก่อน รักป้าแบบหวานหวานนะหวานหวานทำยังไง หวานหวาน หวานเยอะๆ แล้วซบด้วยซบด้วย ซบด้วยซบซบด้วยซบอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งดีๆซบซบเยอะๆอ่ะป้าหอมหอมซ้ายหอมขวาก่อน ให้ป้าหอมก่อน
ไม่ถึง
อ่ะโอเคโอ้ย
ยื่นหน้ามาให้หอมด้วยนะ
ยื่นป้าบอกยื่นหน้าให้หอมด้วยนะอ่ะไปรอที่เต็นท์
มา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 
ไม่ทำแล้วได้ขนมละ ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วก็ขึ้นไปนอนได้นะคะนะคะ นะแม่เก็บแล้วนะ นะแม่ปิดกันลื่นให้ใหม่ป้าเขาก็กลัวจะบาดเท้าลูกไม่บาดหรอก
ยัง
ไปสร้างภาพอีกทีนึง
มาเดี๋ยว
ไปสร้างภาพก่อนอีกทีนึงสร้างภาพดีๆดีๆดีๆยังไง สร้างภาพดีๆแล้วก็ให้ป้าเขาหอมด้วยเอียงหน้าไปให้หอมด้วย
หอมหน่อยขอหอมก่อนหอมก่อนมาในหอมก่อน
ไหนซบซ้ายซบขวา
นี่ หอมก่อน
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สตอมาก อีกทีหนึ่งไปหอมป๊าก่อนอีกทีหนึ่งไปให้ป๊าหอมก่อนอีกทีหนึ่งให้ป๊าหอมดีๆหอมซ้ายหอมขวาด้วยนะ
หอมดี
อ่ะดีๆหอมดีๆ
หอมดี
ดีๆอย่ารีบอย่ารีบค่อยๆทำค่อยๆให้ป๊าหอมก่อน
นะขอ ดีๆหอมป้าก็ดิหอมป้าดิ
หอมก่อนข้างซ้ายข้างขวาก่อน อีกข้างหนึ่ง <laughs> แกโอ๊ย ไม่ไหวแล้วนั่งลงดีๆ
มันไม่ได้
อ่ะไปโอเค
มันไม่
นอนนะเข้าใจไหมคะ นอนนะคะมันกินไม่ได้นะเข้าใจไหมกำกิ๊กเพียงเนี่ย ก็ยังมีปัญหากับกำกิ๊กเพียงอยู่นะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะลูกนะ นอนได้ละขุดอะไรเนี่ย ไปนอน